สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหมดก็เลยแวะมาซื้อข้าวนะคะ
ข้าวนิ่มหรือข้าวแข็งข้าว
อันนี้แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันก็หมด น้ำมัน แล้วก็หาซื้อน้ำตาลนะคะ เพราะว่าแม่ดามีมันแก้วเนาะ มีมันแก้วก็จะทำของหวาน มีกะทิอยู่หนึ่งกล่อง กะทิได้แล้วนะคะ ตอนนี้จะซื้อน้ำตาล มีสาคูด้วยจะทำของหวานให้กับทีมช่างเนาะ น้ำตาลหนึ่งกิโล กะทิมีแล้ว วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากนะคะ ลุงป้าไม่อยู่นะคะ ไปธุระนะคะ เราก็เข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ เพราะว่าหลายเจ้าเขาก็เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะ คนไหนที่เขาทำก่อนนะคะ เกี่ยวแล้วนะคะ แดดกำลังตากข้าวดอนะคะ ปะเราก็เข้าสวนตามปกตินะคะ คือแม่ดาเก็บหญ้าใส่รถเข็นแล้วจะเอาไปทิ้งไกลๆนะคะ เพราะว่าทิ้งตรงนี้มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องได้เก็บหลายรอบนะคะ ก็เลยเก็บไปทิ้งซะไกลๆจากสวนดอกไม้ที่กำลังสวยสดงดงามนะคะ เนาะเมื่อวานนี้แม่ดาก็ เก็บก้าพันดอกไม้ไปตากเมื่อคืนนี้ไม่ได้เก็บนะคะ พอฝนมานะคะ ได้ยินเสียงฝนแม่ดาก็รีบลุกขึ้นไปเก็บดอกไม้นะคะ นี่เก็บเอาหญ้าออกซะนะ แล้วเราก็จะได้เอาดอกไม้มาปลูกนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ให้ดูสวยงามเนาะ ให้มันมีทางเดินให้มันมีดอกไม้ เพราะว่าเราเอาจากตรงนี้นะคะ เอามาไว้ฝั่งนี้มันก็ขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไปทิ้งไกลๆเลยนะคะอีซีเนี่ย เก็บไปทิ้งไกลๆเลยดอกไม้ก็กำลังออกดอกเนาะ นู่นแหละค่ะ ไปทิ้งหลังสวนหน่อไม้เรานู่นแหละค่ะ หน่อไม้เราจะได้ขึ้นเยอะโอ้ยดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ นี่แม่ดาเตรียม เตรียมที่จะหว่านดอกไม้แล้วนะคะ เตรียมยังไม่ได้เตรียมแปลงเนาะ รอให้ลุงปั่นให้ก่อนเนาะรอให้ลุงปั่นให้ก่อนนะ เราจะได้ปลูกดอกไม้จะได้มีดอกไม้สีสันที่สวยสดงดงามนะคะ จะได้มีดอกไม้หลากสีนะคะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะ บอกว่าตอนแรกแม่ดาก็ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะขุดเป็นร่องแล้วปลูกเป็นแยกสีนะคะ หรือว่าสีสีนี้ก็จะเอาแต่สีนี้เป็นแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะเป็นอีกแถวหนึ่งนะคะ หรือว่าสีชมพูเป็นอีกแถวหนึ่ง สีแดงเป็นอีกแถวหนึ่งเนาะ นี่มันจะมีสีส้มนะคะมันจะมีสีส้ม มีสีแดงนะคะเราจะปลูกเป็นร่องเป็นแถวแยกสีหรือว่าผสมสีนะคะ แต่คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เป็นเอกสารนะคะคอมเมนต์เยอะมากว่า อ่าหว่านผสมสีนะคะสีผสมผสานนะคะรวมกันเลยนะคะเนาะจะสวยดีนะคะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแยกนะคะเราไม่ต้องแยกหว่านผสมผสานกันเลยนะคะแต่ต้องปั่นดินเตรียมดินก่อนนะคะ มันจะได้สวยเนาะมันจะได้ขึ้นมาสวยงามไปะเราเอาหญ้าไปทิ้งก่อนนะคะที่สำคัญเนาะ นี่เห็นไหมแม่ดาดึงออกนะคะเขาเอาลงเหมือนเดิมมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหญ้านี้มันตายยากนะคะ มันตายยากเราต้องเอาไปทิ้งให้ห่างไกลที่สุด เราต้องเรียกว่าเอาไปทิ้งให้ไกลหูไกลตานะคะ เอฟ ซี มันจะได้ไม่ขึ้นมาให้รำคาญใจเนาะ มันจะได้ไม่ขึ้นมาให้รำคาญใจ เนี่ยเราต้องเก็บไปเลยนะ แม่ดาดึงออกแล้วรอบนึงนะคะว่าให้มันแห้งก่อน ว่าให้มันแห้งก่อนเขาก็เอาลงเหมือนเดิม เอาลงเหมือนเดิมมันก็ขึ้นเหมือนเดิมเห็นไหมมันไม่เคยตายเลยนะ มัน ติดไปเลย เพราะฉะนั้น เราต้องเอาไปให้ไกลหูไกลตาเลยนะ อ้าวถุงมืออยู่ซิเลอร์ละบัดนี้ เขี่ยลงนี่มันก็ขึ้นนี่ เพราะว่ามัน มันตายไม่เป็นอันนี้นะ เออโอ้ย นิ้วล็อกนะ เอฟ ซี ถุงมือก็ลืมอีกแล้ว ลืมเอาถุงมือออกมา กลัวที่สุด กลัวพวกแมลงสัตว์กัดต่อยนี่แหละ เอาไปทิ้งไว้ในสวนป่าหน่อไม้นู่นแหละ อืม ไม่งั้นก็จะดึงหญ้าอันเดิมนี่แหละทั้งปี เอาออกซะ ใส่รถเข็นไป เพิ่งมาจากวัด แม่ดาไปวัดนะวันนี้นะ วันนี้เป็นวันพระเลยไปวัดพา เอฟ ซี ไป วัด กินข้าวก้นบาตรอ๋ออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอก่อน ไปกินข้าวก้นบาตร ฟังธรรมะอ้าวอ้าวไปแล้วโอ้ย โอ้ยเนาะ เฮ้ย เอามันต้องจอดแบบนี้มันจะได้ไม่วิ่งหนี เนาะ บอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เก็บยังไม่หมด ตอนแรกแม่ดากะว่าให้มันแห้งก่อนค่อยเอาลง เพราะว่าหน้าฝนมันเปียกดินมันก็เปียกฝนก็ตกทุกวัน มันก็เลยไม่ตาย มันเป็นเครือ มันก็จะขึ้นไปปกคลุมหมดเลยต้นไม้น่ะ มันจะขึ้นไปข้างบนหมดเลย ไป ทีนี้เราก็เข็นไปนู่นละค่ะ นู่น สวนหน่อไม้สวนฝรั่งนู่นแหละ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกัน คลิปหน้านะคะเราจะ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าวันนี้แม่ดาจะพาทำอะไรนะคะอุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ก้อนเมฆสีขาวละมุน ท้องฟ้าแจ่มใสเริ่มแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวมาแล้วนะคะลมโชยมาแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ